สนาม Monaco เนี่ยถือว่าเป็นสนามแข่งรถในตำนานสนามหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นสนามแข่งที่หลายๆคนได้ให้ความเห็นตรงกันว่าขับยากทั้งในเกมและในชีวิตจริงครับ โดยสนามนี้นะครับถูกอัปเดตเข้ามาในเกม Real Racing 3 ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบ นี้เองนะครับ และด้วยความที่ว่าสนามนี้เนี่ยค่อนข้างจะแคบและมีจุดบอดค่อนข้างเยอะนะครับ สนามนี้ก็กลายเป็นหนึ่งในสนามที่ยากที่สุดของเกมไปในทันทีครับ ซึ่งพอหลายคนได้เข้ามาลองเล่นครั้งแรกนะครับ ก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันยากจังวะ ทำไมอะไรหลายๆอย่างมันไม่เป็นดั่งใจเราเลยเนี่ย ซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าตัวผมเองเนี่ย ตอนเข้ามาเล่นครั้งแรกเนี่ยก็ชนไปหลายทีอยู่ครับ แต่พอผมได้ฝึกเล่นบ่อยๆเนี่ย ก็เริ่มที่จะพอจับทางของสนามนี้ได้บ้างแล้วครับ วันนี้ผมเลยอยากจะมาแชร์วิธีการขับในสนาม Monaco กันครับ แต่ต้องบอกกันไว้ก่อนนะครับ ว่าเทคนิคนี้เนี่ยจะใช้ได้แค่เฉพาะในเกม Real Racing 3 เท่านั้นนะครับ สำหรับโค้งแรกครับ หรือว่าโค้งที่มีชื่อเรียกว่า Zandvoort ให้เราทำการเริ่มเบรกที่ตำแหน่ง ห้าสิบ เมตรครับ แล้วพยายามตัดเข้าลายในครับ สำหรับโค้งที่สามนะครับ ให้เราทำการเริ่มเบรกที่ตำแหน่งป้ายโรเล็กซ์ตรงนี้ครับ และเริ่มเติมคันเร่งอีกครั้งเมื่อถึงป้ายโรเล็กซ์ตรงนี้ครับ และสำหรับโค้งที่สี่นะครับให้เราทำการเริ่มเบรกที่ตำแหน่งป้าย เอฟ วัน ตรงนี้ครับ แล้วก็เหยียบคันเร่งอีกครั้งเมื่อถึงทางม้าลายครับ สำหรับโค้งที่ห้านะครับ ให้เราทำการเริ่มเบรกที่ตำแหน่งเสาไฟต้นนี้ครับ แล้วก็พยายามชิดขอบด้านในของโค้งให้มากที่สุดครับ และเติมคันเร่งอีกครั้งเมื่อถึงป้ายโรเล็กซ์ตรงนี้ครับ สำหรับโค้งที่หก หรือว่า Grand Hotel Hairpin ให้เริ่มเบรกที่ตำแหน่งป้าย Pirelli ป้ายนี้ครับ จากนั้นพยายามชิดขอบด้านนอกเข้าไว้ เมื่อถึงโค้งให้หักพวงมาลัยจนสุด แล้วปล่อยไหลไปเลยครับ แล้วเมื่อรถตั้งตรงได้ก็เหยียบคันเร่งได้ครับ และโค้งนี้ครับ ยกคันเร่งนิดเดียวก็พอครับ แล้วโค้งต่อมาให้เราทำการเริ่มเบรกที่ตำแหน่ง barrier สีส้มตรงนี้ครับ แล้วก็เริ่มเหยียบคันเร่งที่ตรงนี้ครับ สำหรับโค้งที่ สิบ และ สิบเอ็ด นะครับ หรือว่าโค้งที่มีชื่อเรียกว่า Nouvelle Chicane ให้เริ่มเบรกที่ตำแหน่ง เจ็ดสิบห้า เมตรครับ แล้วพยายามประคองพวงมาลัยไปตามลายนี้ครับ แล้วเมื่อพ้นโค้งก็เหยียบคันเร่งได้ครับ โค้งนี้เบรกนิดเดียวพอครับ สำหรับโค้งนี้ไม่จำเป็นต้องเบรกก็ได้ครับ ขอแค่ประคองพวงมาลัยดีๆก็พอแล้ว โค้งนี้ให้เริ่มเบรกที่ตำแหน่งรูปปั้นตรงนี้ครับ แล้วก็เริ่มเหยียบคันเร่งตรงนี้ครับ สำหรับโค้งต่อมานะครับ ให้เราเริ่มเบรกที่ตำแหน่งป้ายสีดำตรงนี้ แล้วค่อยๆประคองรถไปตามลายนี้ครับ แล้วเมื่อเห็นป้ายสีแดงก็เริ่มเหยียบคันเร่งได้ครับ และโค้งสุดท้ายให้เริ่มเบรกก่อนถึงทางม้าลายมานิดนึงครับ แล้วเมื่อทางม้าลายพ้นสายตาไปแล้ว ก็เริ่มเหยียบคันเร่งได้ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเทคนิคในการขับที่สนาม Monaco จากผมครับ แต่สิ่งที่ผมแนะนำให้ไปเนี่ยยังถือว่าไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะคุณจะต้องนำเทคนิคที่ผมให้ไปเนี่ยไปปรับใช้กับเทคนิคในการขับของตัวเองนะครับ และหากใครที่คิดว่าผมลืมแนะเทคนิคไหนไปเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ